ทั้งหมด 14 ลูกนะคะ นี่คือลูกพลับ 3 กิโลกรัมนะคะ เดี๋ยวไปล้างนะ แล้วก็มากัดให้ดูเลยว่ามันจริงหรือเปล่าคนขาไปล้างมาแล้วค่ะ ส้มมากอะกัดโชว์เลยนะ ลองเลยนะ หวานจริงหรือเปล่าแม่ค้าจกตาหรือเปล่า หวาน หวาน มีกลิ่นหอมเล็กๆ ประเด็นคือกินเปลือกได้จริงๆอะ ไม่เคย ตั้งแต่กินลูกพลับมาไม่เคยสักครั้งที่จะกินทั้งเปลือกคือปกติปอกเปลือกอะไม่รู้มันกินได้ ได้ แต่เนื้อดีนะคะ อร่อย คนดูความฉ่ำค่ะ อร่อยนะเพิ่งรู้เหมือนกันปกติก็ปอกตลอดอะไม่ปอกแล้วนะคราวนี้กินมันทั้งเปลือกแบบนี้เลย อร่อยอะ
confirm เรื่องความหวานและไม่ติดฝาดเพื่อนๆ อันนี้คือดีดีมากดีไม่ไหวนะคะ แล้วก็พอปอกเปลือกแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย
ทั้งหมดกองนี้นะคะ100 กว่าบาทเองนะ ใครอยากตามลูกพลับเกาหลีหวานๆนะคะ จิ้มตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือเลยทุกคน